มีโดมินัสมาแจกฟรีให้กับน้องๆค่ะ ซึ่งเมื่อเช้าพี่แป้งลงคลิปไปแล้วน้องๆน่าจะไม่เห็นกันไม่เป็นไรมาดูใหม่ ซึ่งตอนนี้ของยังเหลือเยอะอยู่นะคะ มาทำได้เลย และของชิ้นนี้แจกตั้ง 5,000 ชิ้นวิธีการทำไม่ยากเลย แต่พี่แป้งขอบอกก่อนนะคะน้องๆ การที่พี่แป้งมาบอกว่ามีโดมินัสมาแจกฟรีหากน้องๆได้ไป มีเสี่ยงโดนลบนะคะ ไม่ใช่ไม่โดนลบนะคะหากใครได้ของชิ้นนี้ไปแล้วมันหายไปเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะมันละเมิดลิขสิทธิ์ของ Roblox นั่นเอง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ และวิธีการเล่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องทำการหมุน spin ค่ะ ซึ่งตัวน้องๆสามารถเช็คด้านขวาได้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีกี่ spin แล้ว ซึ่งการที่น้องจะได้ spin นั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องอยู่ใน map 1นาทีก็จะได้1 spin 2นาทีเนี่ยก็จะได้1 spin ง่ายๆ คือทุกนาทีของน้องๆจะได้ทีละ1 spin นั่นเองค่ะ แต่หากที่ใครนะคะมีพรีเมียมเนี่ยน้องๆจะได้2 spin ทุก 1 นาทีนะคะ จากคนที่ไม่มีเนี่ยจะได้1 spin ทุก 1 นาทีนั่นเอง และหากน้องๆนะคะ มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยหูสะสมได้หลาย spin มาก สามารถกดคำว่า spin ที่เป็นลูกเต๋าด้านซ้ายมือแล้วทำการกดตรงนี้ได้เลยนะ
หมุนไปเรื่อย
ค่ะจนกว่าน้องๆนะคะ จะไปอยู่ตรงแถบสีเขียวแปลว่าน้องๆได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วนะคะ มันจะขึ้นให้น้องอัตโนมัติแล้วน้องๆก็กด buy item แล้วกดศูนย์ Robux ได้เลยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะน้องๆของเนี่ยมันไม่ได้หมดไวนะคะส่วนมากต่างชาติเนี่ยก็ชอบดองกันไว้ แต่พี่แป้งแนะนำว่าอย่าดองเยอะโลภมากจนแบบดองทีแบบ100 200แล้วค่อยมาหมุนบางทีกว่าเราจะหมุนเสร็จของมันอาจจะหมดไปแล้วนะคะน้องๆซึ่งตอนนี้ของมันแจก 5,000 มันหมดไปแล้วค่ะประมาณ1,000 ชิ้นนะคะน้องๆนั่นหมายความว่าเหลืออีก 4,000 ชิ้นน้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะ ก็ลองมาหมุนดูได้ค่ะ แต่พี่แป้งบอกก่อนนะคะ ความเสี่ยงในการที่น้องๆเนี่ยจะมีของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆก็จะเสี่ยงโดนลบค่ะ เพราะอันก่อนหน้านี้และก่อนหน้านั้นอีกเนี่ย map นี้เนี่ยก็ทำแจกโดมินัสมาเหมือนกัน และก็โดนลบภายใน 1 อาทิตย์ไหนนะที่อยากลองเสี่ยงดูว่าอยากมีโดมินัสเท่ๆใส่ถ่ายรูปสักครั้งสองครั้งนะคะ
หากน้องๆคน
ก็ลองมาเล่นดูได้นะคะ แต่พี่แป้งบอกแล้วว่ามันเสี่ยงที่จะโดนลบแทบจะ 100% เลยเด้อ